กำลังแตก
ตัวบาน บานแล้วก็มีครับ นี่ ครับ ดอกสุดง่าครับ ดอกเพิ่น ปลูกง่ายครับ พุ้นครับ ต้นหนึ่ง หลังจากถ่ายเบิ่งแล้วก็มาเก็บเลยครับ
สิเก็บทั้งรุ่นนี้แล้วก็รุ่นนี้เนาะ เบิ่งแหน่จ้ะพี่น้อง งามแฮง รสชาติเพิ่นก็คือดอกแคนี่แหละจ้ะพี่น้อง
เป็นแคน้อยครับเนาะ
จ้ะ คือกันเลยเด้ เอาตาหนึ่งก็ถุงหนึ่งเนาะ
คันเก็บเบิดก็สิได้เป็นสองสามตาพุ้นละเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ เช้ามื้อนี้ก็ยังอยู่ไฮ่คือเก่าเนาะสาวก้อย
จ้า
มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดสาวก้อยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาอยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่าแล้วจ้ะ มื้อนี้มาเก็บดอกไม้จ้ะ
สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บดอกแคเนาะ
จ้ะ
นี่จ้ะ นี่ครับ อันนี้เพิ่นกำลังสิดอกเนาะ ดอกบานแล้วก็มีครับ หลายสุดครับ
ต้นหนึ่งนี่ถือว่าดอกหลายแฮงเนาะ
ปลูกก็ง่ายเนาะสาวก้อย ต้นแค แคอิหยังก็เพิ่นเอิ้นนะ
แคฝรั่งจ้ะ
แคฝรั่งครับ
ปีกายนี่ต้นน้อยกว่านี้ มาปีนี้
ตอนเอามาปลูกนี่ง่าส่ำนี่เนาะ
เอาง่าเพิ่นไปเสียบ
เอาง่าไปเสียบคือจั่งปลูกมันนี่ครับ
ปลูกไว้สามต้น
ตัดง่า ตัดง่าเพิ่นมาเสียบ เสียบไว้คือจั่งปลูกมันนี่ครับ ปลูกง่ายครับ แล้วก็หดน้ำเอา
ถ้าเป็นเพิ่นติด
อันนี้เพลี้ยเพิ่นกินบ่สาวก้อย
เพลี้ยลงดีนะ
เพลี้ยลงครับปีนี้ ช่วงเพิ่นดอกก็สิช่วงนี้เนาะ
จ้ะ
ช่วงเดือน
มกรา
มกราครับ
สิไปฮอดพุ่นล่ะ เกือบกุมภาพุ่นล่ะ
ก็สิดอกไปเรื่อยๆครับ ตัวใดเพิ่นนั่นนี่ก็กำลังสิดอกก็มีเนาะ นี่ครับ เพิ่นกำลังแตก
กำลังแตก
ตัวบาน บานแล้วก็มีครับ นี่ ครับ ดอกสุดง่าครับ ดอกเพิ่น ปลูกง่ายครับ พุ้นครับ ต้นหนึ่ง ปลูกไว้หลายอยู่เนาะ หากช่วงนั้นบ่ได้อยู่หดน้ำเพิ่นครับ เหลืออยู่สามต้น
สามต้น บ่แม่นปลูกสี่ต้น
ปลูกสี่ต้นบ่ ปลูกสี่มุมเนาะ สี่มุมสาครับ เหลืออยู่สามต้นครับ ต้นหนึ่งครับ หลังจากถ่ายเบิ่งแล้วก็มาเก็บเลยครับ
ก็สิเก็บทั้งรุ่นนี้แล้วก็รุ่นนี้เนาะ เบิ่งแหน่จ้ะพี่น้องงามแฮะ
เพิ่นเพลี้ยเพิ่นบ่ลงเนาะ
จ้ะ
เพลี้ยเพิ่นลงครับ
ปลูกแบบบ่ได้อิหยังเลยเนาะปลูกถิ่มไว้เลยเด้อจ้ะพี่น้องนี่
ปลูกง่ายครับคันเพิ่นติดแล้วก็ บ่ยากเนาะ
บ่ได้รดน้ำเลยเด้อนี่ตั้งแต่เพิ่นติดมา รดตั้งแต่ตอน
บ่ตั้งแต่ตอนเอามาปลูกแรกๆครับพอเพิ่นติดเพิ่นอันนี้ก็บ่ค่อยได้รดปานใดครับ
ตัวนี้ สิบานแล้วพี่เอาตัวนี้ รุ่นนี้เนาะ จ้ะ
บ่เก็บออกเลยซะก่อนมา
เก็บออกเลยบ่ คูเบิด
เก็บออกให้เพิ่นโป่งใหม่ครับ
น่ะเทื่อเพิ่นโป่งขึ้นอีก
ค่อยเก็บออกก็ได้ เดี๋ยวเอา ม้วนเอาได้ก่อนครับนี่งานี่กำลังสิดอกครับนี่
นี่เนาะเอาแต่รุ่นนี้จ้ะพี่น้อง
นี่ครับได้รุ่นนี้เนาะ
รสชาติเพิ่นก็คือดอกแคนี่แหละจ้ะพี่น้อง
เป็นแคน้อยครับเนาะ
จ้ะคือกันเลยเด้เอาไปผัดเอาไปลวกเนาะ
ไปลวกไปผัดใส่ไข่ครับ
สิเอาไปลวกกินกับข้าวปุ้นซาวนำจ้ะพี่น้อง นี่ซุ่มนี่เพียพื้นเพิ่นจ้ะ
ครับ ปีนี้บัดเพลี้ยลงเนาะ
จ้ะ
คันเพลี้ยบ่ลงสิงามอยู่ครับ
แต่ว่าก็ยัง หลายเนาะ ต้นเดียวก็บ่แม่นสิอันนี้แล้วบ่นี่
ต้นเดียวก็เหลือกินครับเนี่ย
เพิ่นเก็บได้เบิดนี่ ได้สูงแฮงก็เอาบ่ถึงเนี่ย
มันเป็นเพลี้ยเก็บออกให้เด้อซะก่อน
จ้ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บออกกันเนาะ
เดี๋ยวค่อยอันเก็บออกเอาครับ
มันจังสิบ่ได้ล้างจ้ะ นี่ก็อันนี้แล้วเนาะเพิ่นคูแล้วจ้ะ
อันนี้เป็นดอกแก่แห้งเนาะ
ดอกก่อนเนาะ
ดอกก่อนครับ ดอกจนเพิ่นโลนเบิดละ
เอาอันนี้เพิ่น
เลือกเอาตัวใดเอาใดครับ
เพิ่นดอกไปเรื่อยๆเนาะ
ดอกไปเรื่อยครับ เบิ่งมุมไกลๆเพิ่นครับ นี่ดอกยังทันสุดอยู่ครับ แถวปลายแถวอันนี้เพิ่นกำลังสิป่งครับ แต่ว่าเพิ่นเกิดบ่พร้อมกันครับ คันเกิดพร้อมกันเบิดนี่บู๊พี่น้องคือสิงามครับ ง่าใดก็คือสิเป็นขาวๆครับ สุดง่าเลย นี่ต้นเดียวครับนี่ ดอกเพิ่นกำลังสิป่งนี่ก็ประมาณ 2-3 มื้อครับ พอดีเก็บ กำลังบ่ทันบานครับ ว่าแบบดอกเพิ่นกำลังตูมครับ เก็บต้นเดียวนี่ก็สิเหลือกินแล้วครับนี่ เดี๋ยวเอาไปฝากพี่น้องแถวบ้านนำครับ เหลืออีกต้นสองต้นครับ แต่ว่าต้นนี้ใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่ครับต้นนี้
ทางปลายเพิ่นกินได้โดนเนาะ ออกไปเรื่อยๆจ้ะ
ทางปลายออกเบิดก็คือสิเบิดเนาะบัดนี้เนาะ
จ้ะ
เพราะมันสุดปลายเพิ่นแล้วครับ
ดอกเพิ่นนี่ก็ออกคักเนาะ ออกขึ้นสุดเลยจ้ะพี่น้อง
ครับ ดอกน้อยๆเพิ่น เพิ่นออกแต่เหง้ามาหาปลายเนาะ
จ้ะ
พาพี่น้องมาเบิ่งต้นพี้ครับ ต้นนั้นก็เก็บยังทันเบิดครับ
ต้นนี้ที่น้ำกวนต้นนั้นอยู่ ตัดทิ้งในเดือนมันบางนั้น
อู้ อันนี้อันเพียลงครับ อันนี้ ดอกดำเลยครับ เพียนี่ที่เพิ่นสิลามเนาะ
จ้ะ
ต้องตัดออกครับ แต่ว่าอันนี้คือจั่งออกทีหลังต้นนั่นเนาะ
ออกนำก้นอยู่ต้น
จั่งยังทันมีดอกบานดอกกันนี่ปานใดครับ รุ่นนี้เนาะ สาวกรนี่
จ้ะ
พอดีกินครับรุ่นนี้ ดอกเพิ่นยังทันบานยังขนาดนี้แห้งครับ
คือดอกแคนี่นี่จ้ะพี่น้อง ใกล้เลย
ดอกแคเนาะ
พันธุ์น้อยเนาะ
ดอกแคน้อย บ่แม่นแคใหญ่ครับ เป็นแคน้อย
รสชาติก็บ่ลื่นกันแฮงเนาะ
รสชาติคือกันครับ หากเพิ่นสิดอกน้อยกว่าเนาะ แล้วเพิ่นก็สิเกิดเป็นช่อแนวนี้ครับ
ต้นหนึ่งนี่ก็เหลือกินพู้นละจ้ะ เต็มกะต่าเลย สิได้เก็บใส่ถุงให้เด้นี่
ต้นเดียวก็เต็มกะต่าเลยครับ
ดอกเนาะ ต้นนี้นี่กำลังเป็นช่อดอกหลายเนาะ
ยังทันบานปานใดเนาะ
จ้ะ
กำลังแตกครับ
กำลังพอดีเลยเด้นี่เนาะ
เก็บดอกแคแล้วก็มาเก็บเอามะกอกนำครับ เอาไปใส่ตำส้มครับ ปีกายนี่เพิ่นดกขนาดเด้เนาะ ปีกาย ปีกายโลนเต็มครับ ปีกายนี่ แต่ว่าปีนี้ก็ม่วนดอกก็คือจั่งยังดอกอยู่ครับ เป็นมะกอกกันนี่เนาะ มะกอกใส่ตำส้มครับ
กอกป่าจ้ะพี่
กอกป่า รสชาติส้มๆ ครับ เนี่ยเขาก้อยหาเก็บเอาครับ ม่วนอยู่เทิงต้นก็มีครับ อันนี้ต้นเพิ่นครับนี่ กำลังดอกก็มีครับ หมากก็มี
ดอกเพิ่นได้หมากที่หนาเพิ่นได้น่ะ
ปีกายดกกว่านี้เนาะ สาวก้อย โลนเต็มพื้นครับ ปีนี้คือจั่งบ่ปานใดครับ แต่ก็พอได้กินครับนี่ อยู่ไฮ่อยู่สวนก็ของกินก็หลายอย่างครับ ครับ หน่วยเพิ่น ใส่ตำส้มครับ ไปก้อยใส่กุ้งครับ พ้อบ่สาวก้อย
ดอกมันเป็นไงนี่
อันนี้ก็เป็นป่าม่วงครับ จะได้เก็บก็ช่วงเดือนมีนาเมษาพุ้นเนาะ มีนาครับ เพิ่นกำลังดอกครับนี่ เป็นหมากม่วงหิมพานต์ครับ กำลังแตกดอกครับ เดี๋ยวกลับไปเก็บดอกแคก่อนครับ มาเก็บบักกอกใส่ตำส้มครับ ดอกแคก็ยังเต็มต้นอยู่ครับ ต้นเดียวก็เก็บยังทันเบิดอยู่ครับ บ่าวนัดเลยย่างมาเบิ่งต้นมะกอกครับว่าเพิ่นหมากบ่ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่สวนครับ ตอนนี้ก็ 7-8 โมงครับ แดดกำลังออก มื้อเช้ามื้อคืนนี่เย็นเย็นครับ ประมาณตี 5 6 โมงเย็นแฮงครับ ต้นใดเพิ่นดอกก่อนก็สิเป็นหมากก่อนครับเนี่ย ต้นนี้เป็นตาดกอยู่ครับต้นนี้ ง่าต่ำๆ ก็ดอกครับ แต่ว่าบ่ฮู้ราคาปีนี้สิส่ำใดครับ บักม่วง เป็นป่าบักม่วงครับแถวนี้ แม่นเบิดครับ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ มีสามต้นครับ ต้นนี้หล้าหมู่เนาะ สาวก้อย
จ้ะ
ดอกเพิ่นยังน้อยอยู่ครับ
ใบยังบ่ทันหล่นปานนี้ พอใบเพิ่นหล่นแล้วเพิ่นก็เป็นดอกเนาะ
ดอกยังน้อยหลายครับ
ใบเพิ่นที่ใบยังบ่ทันหล่น บ่ทันดอกจ้ะพี่น้อง ใบหล่นเบิดก็ดอก
สิได้กลับไปเก็บเอาต้นแรกพู้นแหล้วเนาะ
เก็บบ่เบิดพอต้นเนาะ มันสูง
มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ แต่ละต้นเพิ่นเป็นแนวใดจั่งใด ต้นนี้ยังน้อยครับ ต้นนี้ 2-3 มื้อครับ พอดีเก็บ ดอกน้อยเพิ่นก็สิประมาณนี้ครับ กลับมาเก็บมาต้นแรกครับ ต้นแรกยังดกอยู่ครับ ต้นสองต้นสามเพิ่นดอกยังทันอันใหญ่ปานใดครับ สิได้เก็บอีกรอบหนึ่งอยู่เนาะ ดอกน้อยๆ เพิ่นนี่ครับ ประมาณสองสามมื้อ
รอบสองรอบเพิ่นเลยว่า ยังหลายอยู่เลย เก็บบ่ทันพอคืน
แต่ว่าม่วนดอกมันบานเพิ่นก็สิโลนไปครับ
ดอกอันนี้เพิ่น เก็บออก บานเต็มที่ นี่จ้ะพี่น้อง กำลังพอดี
ใหญ่กว่านี้จักหน่อยก็พอดีเนาะ
นี่เนาะ
นี่ครับ ประมาณรุ่นนี้ ประมาณรุ่นนี้ครับเนี่ย
มื้อสองมื้อเพิ่นก็ใหญ่เลยนี่ รุ่นนี้นี่ เพิ่นทยอยใหญ่ไปเรื่อยเนาะ มันหลายซ้ำจ้ะพี่น้อง พี่ อยู่ปลายก็มีได้ดอกรุ่นพอดีเก็บนี่ นี่ ดอกแคน้อยเนาะ แคฝรั่งจ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลามาสรุปผลงานยอดได้ยอดหมานมาเก็บดอกแคมื้อนี้ครับ
นี่จ้ะพี่น้อง
เบิ่งผลงานกันกับสาวก้อยครับมื้อนี้
มาเบิ่งกันเลยจ้ะ
นี่ครับผลงานยอดได้ยอดหมานมื้อนี้
เอาตาหนึ่งก็ถุงหนึ่งเนาะ
คันเก็บเบิดก็สิได้เป็นสองสามตาพุ้นละเนาะ
จ้ะ ยังหลายอยู่จ้ะพี่น้อง ทั้งดอกบานดอกตูมเพิ่นเนาะ
ส่ำนี้ก็
พอดีงามจ้ะนี่
พอดีกำลังงามครับรุ่นนี้
ดอกตูมเพิ่น
ม่วนดอกน้อยๆ เพิ่นก็ประมาณ 3 มื้อเนาะ
จ้ะ
พอดีเก็บครับรุ่นนี้
เดี๋ยวเพิ่นก็ใหญ่เนาะ เพิ่นใหญ่จ้ะพี่ เพิ่นไปจ้ะพี่น้อง เริ่มใหญ่ไปเรื่อย
ในถุงนี่ก็สิเป็นข้างล่างเป็นมะกอกเนาะ
จ้ะ ไปเก็บเอามะกอกเนาะ
เป็นดอกแคครับ
ดอกแคจ้ะพี่น้อง แค
แคน้อย แคจีน โอ้ แคฝรั่งครับ
แคน้อย แคขาว แคฝรั่งเนาะ
ปลูกง่ายครับอันนี้ ตัดง่าเพิ่นไปเสียบคือจั่งปลูกมันนี่เนาะ
จ้ะ
ยอดได้มื้อนี้ครับ หาอยู่หากินแถวไฮ่แถวนาครับ มื้อนี้บ่ได้ไปป่าไปเขาเนาะ
จ้ะ
อยู่ฮั้วอยู่สวนครับมื้อนี้
เอาละจ้ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะจ้า ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าพุ้นนะจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นำครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่ๆ ครับพี่น้อง ว่าสิพาไปหาอยู่หากินทางใดครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ